สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูแพทอีกเช่นเคยกับเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญ การอ่านจับใจความสำคัญคืออะไร การอ่านจับใจความสำคัญก็คือการอ่านเพื่อจับประเด็นสำคัญของเรื่อง หรือที่เราเรียกว่าใจความ โดยตรงกันข้ามกับคำว่าพลความ ทำไมจึงมีพลความ พลความคือส่วนที่มาขยายใจความสำคัญ อาจจะเป็นการยกตัวอย่างการอธิบายเพื่อให้เราเข้าใจข้อความนั้นมากยิ่งขึ้น โดยใจความสำคัญจะมีอยู่ในทุกย่อหน้า อาจจะอยู่ต้นย่อหน้า ท้ายย่อหน้า ต้นและท้ายย่อหน้า กลางย่อหน้า หรือจะอยู่ต้นและกลางย่อหน้าก็ได้ ตัวอย่างเช่น ใจความสำคัญที่อยู่ต้นย่อหน้า เรามาอ่านข้อความพร้อมกันนะคะ น้ำมีประโยชน์ต่อชีวิตมนุษย์ มนุษย์ใช้น้ำในการอุปโภคบริโภค ใช้ในการเกษตร เป็นแหล่งอาหารของสัตว์น้ำและพืช ใช้เฉพาะเลี้ยงปลา ปู หอย การอุตสาหกรรม การคมนาคมขนส่ง การผลิตกระแสไฟฟ้า และอื่นๆอีกมากมาย ใจความสำคัญอยู่ต้นย่อหน้าคือตรงไหนคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะเด็กๆค่ะ น้ำมีประโยชน์ต่อชีวิตมนุษย์ หลังจากนั้นก็อธิบายไปว่าน้ำมีประโยชน์อย่างไรใช้อย่างไรบ้าง นอกจากการใช้แล้วทำอะไรได้อีก นี่คือลักษณะของพลความทั้งหมดเลย สี่บรรทัดมีใจความแค่วรรคเดียวเท่านั้น ปัญหาต่อไป ใจความสำคัญอยู่ต้นและท้ายย่อหน้าอ่านพร้อมกันค่ะ การใช้ดินประสิวในอาหารมากเกินกำหนด จะทำให้เกิดพิษต่อทางเดินอาหาร มีอาการคลื่นไส้ อาเจียน ปวดท้อง ท้องร่วง อุจจาระเป็นเลือด และยังทำให้ปวดศีรษะ นอกจากนั้นดินประสิวในอาหารยังทำให้เกิดสารชื่อไนโตรซามีน ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดมะเร็งด้วย เด็กๆสังเกตไหมลูก ข้อความหรือใจความสำคัญเนี่ยก็คือการใช้ดินประสิวในอาหารที่มากเกินกำหนด ทำให้เกิดพิษต่อทางเดินอาหาร ดินประสิวในอาหารยังทำให้เกิดสารชื่อไนโตรซามีน ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดมะเร็งด้วย ส่วนตัวหนังสือสีดำมีคลื่นไส้อาเจียนนี่คืออธิบายความเพิ่มเติมหรือที่เราเรียกว่าพลความนั่นเอง ดูตัวอย่างต่อไปใจความสำคัญอยู่ต้น ตอนกลางและตอนท้ายแบบนี้ก็มีค่ะ เด็กๆอ่านพร้อมกันค่ะ ขนมประเภทกวน เชื่อม แช่อิ่ม จะมีรสหวานมาก บางครั้งจะมองเห็นน้ำตาลติดเป็นเกล็ดขาว เช่น มะตูมเชื่อม กล้วยกวน ฟักแช่อิ่ม จะเก็บไว้รับประทานได้หลายวันโดยไม่เสีย การทำอาหารในลักษณะนี้เป็นการช่วยให้มีอาหารมากชนิดขึ้น นอกจากนี้ยังเป็นการประหยัดรายจ่าย และอาจมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วย เห็นไหมคะ ใจความสำคัญก็คืออะไรคะเด็กๆ ขนมประเภทกวนเชื่อมแช่อิ่มมีรสชาติหวานเก็บไว้ทานได้นาน เป็นการช่วยให้มีอาหารมากชนิดและยังเป็นการประหยัดรายจ่าย หรืออาจมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วย หลังจากที่เด็กดูตัวอย่างไปแล้ว เรามาดูวิธีการอ่านจับใจความให้เกิดความชำนาญอย่างแรก อ่านทุกย่อหน้าอย่างละเอียดเลย อ่านทั้งหมดรอบที่หนึ่ง จากนั้นศึกษาความหมายของคำกลุ่มคำสำนวนที่เราไม่เข้าใจ แล้วค่อยมาตั้งคำถามว่า ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร ทำไมจึงทำเช่นนั้น จากนั้นสังเกตประโยค ที่แสดงให้เห็นว่าเป็นใจความสำคัญ แล้วก็มาอ่านซ้ำอีกรอบนึง สุดท้ายเราค่อยจัดทำแผนภาพความคิดของเรื่อง แยกเป็นประเด็นออกมาในแต่ละย่อหน้า แล้วเราก็ขีดเส้นใต้ไว้ หรือเราจะแยกประเด็นออกมาเขียนในแต่ละย่อหน้าก็ได้ ก็จะทำให้เด็กๆสามารถอ่านจับใจความได้อย่างดีเยี่ยม เมื่อเด็กๆรู้ขั้นตอนแล้วเด็กๆลองฝึกคิดฝึกทำบ่อยๆ แล้วก็อ่านเยอะๆ วิธีเหล่านี้เด็กๆสามารถนำไปใช้กับวิชาต่างๆได้เลย แล้วเรามาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ